สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-reporters หรือว่า Citizen Reporter ค่ะ พื้นที่สื่อภาคพลเมือง เพราะว่าคุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ C-reporters วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่มัสยิดบางหลวงค่ะ ซึ่งที่นั่นเป็นมัสยิดทรงไทยหนึ่งเดียวในโลกที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ เวลาผ่านไปหลายร้อยปี ระหว่างคนกับสิ่งปลูกสร้างที่นั่นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง วันนี้ติดตามรายงานจากคุณวาริศหนูช่วย หนึ่งในผู้เข้าร่วมอบรม Backpack Journolist ค่ะ
ห่างออกไปจากใจกลางเมืองกรุงเทพ ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สู่คลองบางหลวง ที่นี่ชุมชนกุฎีขาว หรือชุมชนคลองบางหลวง ชุมชนที่มีอยู่มาตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์ แหล่งรวมความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม
พอพูดถึงมัสยิดนะฮะ ในภาพจำของเราทุกคนเนี่ย ผมเชื่อว่าก็คือเป็นอาคารหนึ่งหลังที่มีโดมสีเขียว มีดาวมีเดือนอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ด้านหลังของผมตรงนี้นะฮะมัสยิดคลองบางหลวง หรือมัสยิดกุฎีขาวแห่งนี้ มัสยิดที่อยู่มากว่า 200 ปีบนแผ่นดินสยามนะฮะ ที่นี่นะครับสร้างขึ้นโดยการผสานเอา 3 วัฒนธรรมเข้ามาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งพุทธ อิสลาม และก็ ทางฝั่งตะวันตกก็คือพวกฝรั่งนะฮะ
ที่นี่ผมได้พบกับอิหมัมรอมฎอน อิหมัมประจำมัสยิดคลองบางหลวง อิหมัมเล่าให้ผมฟังว่า มัสยิดแห่งนี้สร้างขึ้นมากว่า 200 ปี จากน้ำพักน้ำแรงของบรรพบุรุษที่อพยพหนีสงครามมาจากเมืองอยุธยา
ก็พี่น้องเราที่อยู่อยุธยาหัวรอบวังพระอินทร์คลองตะเคียนก็ หนีศึกพม่าล่องเรือล่องแพก็มาเข้าคลองบางหลวงนี่แต่ก่อนชื่อคลองบางหลวง ตอนหลังทางการเปลี่ยนเป็นคลองบางใหญ่ แล้วก็มาขึ้นฝั่งที่นี่ขึ้นเจริญพาดขึ้นต้นสนฝั่งนู้นแล้วก็รวมตัวกันสร้างอาคารคอนกรีตหลังนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นจากเอกสารในหอสมุดจุฬาเขาบอกว่าอาคารหลังนี้สร้าง 2325 เป็นอาคารทรงไทย เป็นข้างในประดับประดาด้วยศิลปะสามชาติ ส่วนใหญ่เป็นของไทยเพราะของไทยลวดลายนี่อ่อนช้อยสวยงามสร้างโดยคนไทยก็เอาทรงไทยมาสร้าง ซึ่งไม่ขัดต่อหลักการ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปโดมไม่ใช่นะฮะแต่สังคมนี่เราช่วยเหลือกันตลอด อย่างเช่น ยืนข้างล่างเนี่ยน้ำท่วมแค่คออดีต ข้างนอกก็แบกไม้กันมาทำสะพานให้เราเดินออกมาข้างนอกมาเรียนหนังสือมาทำงาน ข้างนอกไฟไหม้แล้วก็เข็นเครื่องดับเพลิงมาช่วย ศาสนามีความเชื่อต่างกัน แต่เราคนไทยด้วยกัน เรื่องสังคมช่วยเหลือกันประสานกันตลอดคุยกันตลอด แต่ว่าเรื่องพิธีกรรมไม่มีการมาเกี่ยวข้องกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็เลยอยู่กันได้ไม่มีปัญหา
เดินลัดเลาะตามตรอกซอยในชุมชน ผมได้พบกับคุณยายประยูร คุณยายเล่าให้ผมฟังว่า วิถีของคนที่นี่ผูกพันกันคล้ายครอบครัวใหญ่
ดี อยู่ที่เนี่ยดีชุมชนมันไม่มีปัญหา ทุกคนเขาก็ดีทั้งนั้น นิสัยใจคอนะนี่ก็มาตลอดเนี่ยมีอะไรก็ช่วยกันทำ ก็มีสองที่นะที่เนี่ย ที่มัสยิดที่หนึ่งแล้วก็ที่ศูนย์นี่ก็ที่หนึ่ง เขามีงานอะไรเราไปได้เราก็ไป ตกมาถึงรุ่นนี้แล้วมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะว่าการอบรมมันน้อย ก็ไม่ได้สอนอะไรกันมากมายนะนอกจากพอเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนอะไรแบบนี้มันก็โตไปจากที่ข้างนอก
กะมาริยะตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่า อาจเป็นเพราะยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้คนนั้นเปลี่ยนแปลง
สมัยนี้ไม่เหมือนกัน เมื่อก่อนเขาจะแบบ มากันบ้านไหนทุกบ้านคือจะไปรวมที่มัสยิดเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นแยกกันไปเป็น
ท้ายที่สุด ความงามของที่นี่หาใช่อาคารทรงแปลกตา หากเป็นวิถีชีวิตและการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนที่ก่อให้เกิดเสน่ห์เป็นความงามที่มีคุณค่า
เพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปคนจึงเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ว่ากลิ่นอายความทรงจำในอดีต ยังคงคุกรุ่นอยู่ในความทรงจำของคนบางหลวงนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 094-976-1285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-reporters ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ